สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นการเลื่อนราวลงเพื่อติดแอร์นะคะ แต่นานาไม่ได้ติดแอร์เองนะ ติดแอร์เองคงไม่ไหว แต่จะเป็นการเลื่อนราวผ้าม่านลงมาค่ะ หลังจากที่ติดแอร์แล้ว อยากรู้ว่าทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวจะยกม่านลงนะคะ อันนี้หมุนให้มันขยับได้ก่อน โอเค หลุด แล้วก็ยกลงมา ต่อไปเราจะมาติดตัวรับราวรางม่านก่อนนะคะ ด้วยการที่เราเอามาทาบเพื่อเป็นการ mark จุดวัดระยะก่อน นี่ก็ดินสอ ก็ mark จุด โอเค อันนี้ mark จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาวัดระยะซ้ายขวา ซ้ายขวาก็ทำเหมือนกันนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ mark จุดไว้นะคะ เหมือนกัน เมื่อกี้กลับด้าน แต่ว่าระยะมันก็ได้อยู่ อันนี้เราวางจุดไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มุมซ้ายสุดก็ทำเช่นกันค่ะ แล้วเราก็มาจุด นี่เราก็มาจุดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเจาะกันนะคะ เจาะรูกัน ที่นานาต้องใช้อันนี้เจาะนำไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีแรงถือเครื่อง กลัวว่าเจาะแล้วมันจะไม่ตรง ก็เลยใช้ตัวนี้นำไปก่อน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวกันเลยนะคะ เริ่มด้วยกดตัวถอดนี้นะคะ แล้วก็ดึง แล้วก็กดปุ่มให้หมุน อันนี้หัวก็ออกมาแล้ว แล้วทีนี้วิธีการใส่ก็คือ อันนี้กดปุ่ม นี้เพื่อเป็นการใส่นะคะ แล้วก็พอแหย่เข้ามา แล้วเราก็จับตรงนี้ไว้ แล้วก็หมุน เนี่ย ก็เป็นการใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้โหมดมันอยู่ที่ตัวไขน็อตนะคะ เดี๋ยวจะปรับมาเป็นที่ไอตัวกระแทกตรงนี้ วิธีการปรับก็คือหมุนตรงนี้มาเลยค่ะ ตรงนี้ได้แหละ ลงมือกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่เรามาร์กไว้ ต่อไปเราจะใช้สว่านตัวนี้นะคะ เจาะเข้าไป นะ ได้1รูแล้วนะคะ นี้เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นานาใช้พุกเบอร์7นะคะ เดี๋ยวเราก็ตอกพุกเข้าไปเลย เราเจาะรูไว้แล้ว นี่เราก็ตอกเข้าไปเหมือนกันทุกรูนะคะ นี้เราก็ใส่พุกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาน็อตมาไขเข้าไปใส่กับตัวยึด นี่เดี๋ยวเราใส่น็อต นี้ก่อนนะคะ ข้างบนมันจะเป็นแบบนี้ เราก็เลยใส่น็อตเข้าไปก่อน แล้วก็ ทีนี้เราก็ใส่ตัวล่างนะคะ โอเค นี้เราก็ติดเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็นำม่านมาแขวนใส่ราวนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ